สวัสดีครับ วันนี้มา ดูกุ้งครับ
วันนี้ไม่มีค่ะลมแรง
กุ้งใหญ่ๆ แม่ค้าก็สวยครับ
แล้วก็มีหมึก
กุ้งเป็นๆกุ้งเป็นๆ สดร้านสด แม่ค้านะครับแม่ค้า หอย หอยหวาน
อันนี้200
หอย หอยหอม
อันนี้ที่ 300 ย่างให้แล้วกุ้งเอากิโล
หยิบกันมาบ้างนะ หอยหอม
เลือกแล้วก็มีกุ้งขาว กุ้งขาว จะทำไอ้นี่กุ้งซอสมะขามให้กิน จะให้น้องไปส่งให้
กุ้งตัวใหญ่ๆ ร้านก็อยู่ริมทางนะครับ ร้านหนู ทะเลสด หมึกกุ้งหอยปลา กุ้งแม่น้ำ ปูม้า โอ้ ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆ
อันนี้ โล 7ค่ะ อันนี้300พร้อมยัง
ถือว่าบ่แพงนะครับ <coughs> ถือว่าไม่แพง สวัสดีครับพี่น้อง FC ในประเทศและต่างประเทศครับ ตอนนี้เฮาสีมาอยู่ หาดจอมพลครับ หาดจอมพลเพชรบุรีครับ ตรงนี้ก็สิเป็นทะเลครับ ทะเล เดี๋ยว นี่ได้มีโอกาสพาทีมงานมาครับ
สวัสดีครับผม
บาวบุญ บาว
บ่าวบุญนะครับ
เขาเนี่ย หนุ่มฝั่งลาวครับ
ครับวันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลครับผม
ครั้งแรกแน่นอน
ครั้งแรกครับ ทะเล เพชรบุรีใช่ไหมครับ
หาดจอมพล
หาดจอมพล
อยู่เพชรบุรีครับ
ครับอยู่เพชรบุรี ครับ
ทีมงานครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารทะเลครับผม
อาหารแนวกินครับ ย้อนสอน
ตัวนะ บางทีเราก็จะตลาด จะล้างไม่ได้บ้านแล้ว
ใช่แล้ว กำลังสิ ยำหมักฮุงครับมื้อนี้ตำหมักฮุงครับซั่วข้าวปุ้นครับมื้อนี้ หลากหลายครับ อันนี้ก็สิเป็น อาหาร ทะเลครับ กุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ ที่ไปสั่งมาเด้อครับ ไปสั่งที่เมืองอยู่ร้านหยังร้านหนูทะเลสด ชื่อร้านเพิ่นนะครับ ที่ไปถ่ายนะครับ อันนี้ก็สิเป็น ปลาหมึกครับ
เขาว่าให้ก่อไฟ
ปลาหมึกย่างครับ อันนี้ก็สิเป็นกุ้งคือกันครับ อันนี้ก็สิเป็น หยังหนอนี่ หอยหอมนะครับ นี่ครับหอยหวาน โอ้ย หลงเลยได้บาทนี่ เดี๋ยวจะมาจัดจานกินนะครับ
เบิ่งบรรยากาศครับผมมัน ท้องฟ้าก็ครึ้มๆจักหน่อยครับมีลมเย็นๆครับผม
ครับอากาศ ร่มเย็นนะครับใกล้ปีใหม่ คนก็บ่ค่อยหลายนะครับ นี่ครับน่ามาเที่ยวครับ ผู้ใดว่างก็มาเด้อครับ วันหยุดครับ วันนี้มาตำครับตำบักหุ่งครับวันนี้ นอกสถานที่ครับวันนี้ หาดจอมพลครับวันนี้เพชรบุรีครับ วันสันหาซิตี้ครับวันนี้ อยู่ หาดจอมพลครับตำริมชายหาดเลยครับ ตำบักหุ่งเฮิมนะครับพี่น้อง ตำบักหุ่งเฮิม วันนี้กินข้าวนอกบ้านในจักหน่อยครับ
อะไร แบมแบมอย่าเอาทรายมาเล่นไปล้างมือแล้วก็มากินข้าว เออถ้างั้นแบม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 ป้อน เออเดี๋ยวแบมแบมเดินมา ไม่ต้องตกลาย
บ้านพี่น้อง
เยอะนะ
แป้งนัวครับแป้งนัว ใส่หน่อยใส่แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง อันนี้น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกใส่จักหน่อย
เอาอะไรลูก
น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าตำถั่วครับ ยี่ห้อตำถั่วครับ
นี่ไงช้อนที่ว่าหยิบช้อนช้อนไม่รู้
ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลหน่อยนึงครับ น้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ นาวครับ เป็นมีดป่ะใส่บักนาวครับ
หมดยัง หมดยัง
นาวลงไป ยั่วเข้าปาก ครับพี่น้อง ตำยั่วๆครับ ตำนอกสถานที่ก็ร่มเย็นวีๆได้ครับมื้อนี้ โอ้ลืมพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ครับ หอย
ทำไม
หอมเอ้ย
ไม่หั่นมาวะ
หอยหวานเอ้ย หอยหอมหอยหวานนี่เนาะ
ไม่หวาน
หอยหวาน ปลาหมึกครับตำถั่วหอย ตั้งกล้องกินครับ มากพี่น้อง กินนำกันนะครับบ้าน ข้าวเหนียวครับ พันข้าวเหนียวฮ้อน กินข้าวนำกันครับ
จ้ะ
ลองดูนี่ไม่ต้อง
เข้าก็ด้วยเข้าก็เพิ่งจากก็แต่ก็ นะ สองอันสามอัน
ครับ มันกุ้งอุ้ยอุ้ยมันกุ้งมันกุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่ๆกับซีฟู้ดครับ น้ำจิ้มแซ่บ ยอดครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแกะตัวโตแล้ว มา ครับคำนี้ไงครับ
เผ็ดเองโทษผู้ใดโทษเจ้าของ
คือครับ คักคัก เอาละ สวัสดีพี่น้องที่หนึ่งครับ กันนี้เปิดมา พร้อมกับทีมงานปูนครับ อยู่กลาง ลงทะเลแล้วครับ ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกที่ทีมงานมาทะเลนะครับ มาทะเลเป็นครั้งแรก เดี๋ยวมาสัมภาษณ์หมอหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เป็นไงครับ
ลมแห้งอย่างนี้ครับ หนาวเลยมื้อนี้
ครั้งแรกนะเนาะเป็นครั้งแรกนะเนาะ มาเป็นยังไงซิมแล้วบ่น้ำทะเล
เข้มขนาดครับผม ครั้งแรกครับสอยอีหลีครับพี่น้อง ลมแห้งมือนี้โอกาสดีขนาดที่ได้มาเล่นกับคลื่นครับ
โตขึ้นแน่นอน
หนาวครับ
เดี๋ยวกลับลาวก็ห่อใส่ขวดไปนำเลย
แม่นครับเอาไส้เอาน้ำไปแล้วครับ
ตอนนี้เปียกหอยกับไอ้ก้อนหินก็เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วครับ ดูข้างเทิงครับผม ยังเป็นน้ำทะเลครับบ้านนี่เก็บไว้
ไปเลย
ไปเลยครับ
ม่วนกรุ๊บครับ ป๋าป๋า ป๋า อันนี้เด็กน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าน้ำบ่ได้เลิกไอ้ปานนั้นครับ เด็กน้อย คนก็บ่ค่อยหลายแล้วครับมื้อนี้ ก็สิประมาณนี้นะครับ มาเด้อครับ พี่น้องไผเมืองอยู่ใกล้ๆกับ หาดจอมพลครับ อยู่เพชรบุรีครับ มาใกล้พา ลูกพาหลานพาเด็กน้อยมาเล่นได้ครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ได้เลิกครับ น้ำก็ใสอยู่ครับมื้อนี้
นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าก็เคยเห็นครับนี่แม่นหยังครับนี่ งมได้อยู่ในทะเลครับ
ก็ปูบ่ปูนาบ่
โอ้ยสั่นๆหนาวหนาว
นี่ครับเราก็มีความสุขไปครับ เที่ยวก่อน
เมาคลื่นครับผม
เที่ยวก่อนส่งท้ายปีเก่าเนาะ เที่ยวก่อนส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปีหน้าพู้นแหล้ว ปีหน้าปีในพู้นแหล้วจั่งสิได้มาอีกโอกาสหน้าพู้นแหล้วว่างๆพู้นแหล้ว
อันมันหลุดออกจากของมันได้บ่ครับ
ถ่ายหอยให้พี่น้อง FC เบิ่งครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ หอยครับ หอยหรือปูเนาะเขาเอิ้น แต่มันก็มีกระดองนี่ครับ
หนาวไหม
เป็นไงครับ
หนาวจนสั่นเลยอะ
อากาศหนาวๆก็ลงเล่นน้ำก็โอ้ยแฮงหนาวเข้าไปอีกครับ
ให้แต่แดดออกหน่อยนึงครับพี่น้อง ให้แต่แดดออกหน่อยนึง
โอ้คลื่นมันแต่เล่นโต้คลื่นดีนะครับ ไอ้ว่าบ๊ายบายกล้องหน่อยลูก <laughs> เมืองรอบๆครับ เมืองรอบๆ360 องศาครับ บ่ค่อยมีคนนะครับมื้อนี้ เป็นพื้นที่ส่วนตัวดีครับ คนบ่หลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ พี่น้องทริปการมาเที่ยววันหยุด1วัน ทีมงานครับ
จบแล้วครับผม
จบแล้วครับพ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ ครับผม